สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท Property Advantage จะพาไปชมที่ดินพร้อมกิจการรีสอร์ทค่ะ ปรับลดราคาพิเศษนะคะ จากเดิม 23 ล้านบาท ตอนนี้ลดเหลือเพียง 19 ล้านบาทค่ะ มีขนาดพื้นที่ 356 ตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลไชยสถาน อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มีขนาดหน้ากว้าง 41.4 เมตรนะคะ ลึก 46 เมตรค่ะ พื้นที่ใช้สอยรวม 172.85 ตารางเมตรนะคะ มีใบอนุญาตดำเนินกิจการและแบบแปลนก่อสร้างพร้อมผู้เช่ารายเดือนและรายวันนะคะ ภายในมีบ้านพักหลากหลายสไตล์นะคะ ได้แก่บ้านพักสไตล์วินเทจชั้นเดียวมีระเบียงค่ะ พร้อมพื้นที่ใช้สอยรวม 48.8 ตารางเมตรนะคะ ภายในมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ และยังมีบ้านพักสไตล์วินเทจชั้นเดียว มีระเบียงเช่นกันค่ะ พร้อมพื้นที่ใช้สอยรวม 20.25 ตารางเมตรนะคะ ภายในมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ และยังมีบ้านพักสไตล์มินิมอลมีดาดฟ้านะคะ พร้อมพื้นที่ใช้สอยรวม 36 ตารางเมตรค่ะ ภายในมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ และหลังสุดท้ายจะเป็นบ้านพักสไตล์โคโลเนียนค่ะ พร้อมพื้นที่ใช้สอยรวม 46.8 ตารางเมตรนะคะ ภายในมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ภายในรีสอร์ทประกอบไปด้วยสิ่งปลูกสร้างทั้งหมด 4 หลังนะคะ แต่ละหลังมีเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า โต๊ะ ทีวี แอร์ ไมโครเวฟ ตู้เย็น เครื่องทำน้ำอุ่น และผ้าม่านให้ทุกหลังเลยค่ะ ทำเลดีอยู่ติดถนน เหมาะสำหรับดำเนินกิจการต่อ ทำร้านอาหาร คาเฟ่ หรือรีโนเวทสร้างห้องพักเพิ่มเติมก็สามารถทำได้นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถดำเนินกิจการต่อได้เลยค่ะ ที่ดินค่อนข้างกว้างขวางนะคะร่มรื่นเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ภายในมีต้นไม้ใหญ่หลากหลายต้นเลยนะคะ การเดินทางก็ยังสะดวกอยู่ใกล้แหล่งชุมชน และยังอยู่ห่างจากถนนรอบเมืองเชียงใหม่เพียง 850 เมตรค่ะสำหรับราคาขายปรับลดลงมาเหลือเพียง 19 ล้านบาทนะคะ คิดเป็น 53,371 บาทต่อตารางวานะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจทักหาเราตามเบอร์ในคลิปได้เลยค่ะ
This little love song written.